มีอาหารที่แบบหลากหลาย แล้วก็สด แล้วก็มีเหมือนทุกอย่างแนะนำค่ะ มาครั้งที่สองแล้วค่ะ
คุ้มค่ะ
การันตีความคุ้มจากหนึ่งในลูกค้าสายบุฟเฟ่ต์ไลน์อาหารแน่นๆ จ่ายแค่ 299 refill น้ำแค่ 49 บาท ทานได้แบบไม่จำกัดเวลา กับร้านโกดังจุ่มย่างจิ้มบุฟเฟ่ต์อยู่ที่เลียบวารี 85 คูขวาหนองจอกนะครับ อย่างแรกเลยคือบาร์อาหารที่นี่เนี่ยเขามีให้เดินตักเยอะมาก อย่างตัวลายที่เพิ่มมานี้คือกุ้งแม่น้ำแบบผ่าหลังนำไปย่างให้หอมจะซดหรือจะเคี้ยวก็ทานง่าย ไม่ต้องแกะให้เลอะมืออ่ะโชว์โต๊ะอาหารเลยละกัน ทะเลแบบเน้นๆกุ้งแม่น้ำย่างร้อนๆ ราดซีฟู้ดลงไปหน่อย หรือจะโดนเป็น special เมนูอย่างหมึกย่างไซส์ big ๆ จุ่มน้ำซอสนำมาย่างตามใจเราได้เลย ตบท้ายด้วยอย่าลืมราดซีฟู้ดบอกเลยว่าเกินต้านสุดๆ นอกจากนี้ยังมีอาหารทะเล ให้เลือกอีกหลายอย่างทั้งปู ทั้งหอย แต่สายเนื้อไม่ต้องน้อยใจ เพราะเขามีเนื้อบริการด้วย และยังมีโซนทะเลถัง ผัดไทยปลาเผายังมีอ่ะคุณ ทั้งปูดอง กุ้งดองยำมะม่วงปูม้า ของทานเล่นอีกเพียบ บรรยากาศร้านสบายๆ ยิ่งตอนดึกๆนะ ถ้าได้ทานปิ้งย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ ครับทุกคน อย่าได้แต่ดูอย่างเดียวแวะมาเลยครับ รับรองว่าคุ้มจริงๆ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 4 โมงครึ่งเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดมากัน มาถึงแล้วจ้า